สวัสดีครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตในต่างแดนนะครับ ถ่ายรูปพัง
โอเค
มาหาผักพายน้อยนะครับ แล้วก็จะมีผักก้านนาด้วยเนาะ แล้วก็มนต์จะไปกินกับน้ำพริก เขาบอกว่าน้ำพริกไข่อะนะฮะ มนต์ก็เพิ่งกินครั้งแรกนะครับ
โอเค
ตามมาเลยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีเยอะหรือเปล่าเนาะ ครับ ถ่ายมาลอยๆ มาจนกว่าได้เลย แล้วก็จะมีเตาด้วย เดี๋ยวก่อน
ไกลปะ เนี่ย หมาวปาง หมาวปาง
ข้าวนากำลังออก กำลังเทตั้งท้องนะครับ ข้าวนานะ เออ นั่นแหละ เอานะ ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายอะไรกัน
นี่ครับ บรรยากาศครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ นี่ครับ ข้าวนาครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นภูเขาครับ นี่ก็เป็นภูเขาครับ นี่ครับ นาก็ติดกับภูเขาเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคนม้วนเขาก่อนนะครับ
ผักพายน้อยค่ะ
ผักพาย ผักพาย
หรือว่าผักกาดจ้ออะไรอย่างนี้นะ
โอเคครับ
เออ เอามาเลย
นี่ครับ ดูดิครับ ข้าวมันงามงามเลยครับ ดูดิครับ โอ้โห นี่ครับ
แล้วมันมีสาหร่ายน้ำจืดด้วยนะเขาบอก
โอเค ไป
นี่ นี่ ก้านกาบ
นี่ครับ ผักก้าน ผักก้านครับ
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เขาบอกตั้งก็มี เอาไปกินนะคะ เพราะว่าผักนั้นมันเป็นยาสมุนไพรแล้ว แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ ไม่ต้องซื้อ หากินตามนานะครับ
โอเคครับ
ต้องขึ้นกว้างแล้วน้ำแบบ
โอเค
ซื้อกินเมืองไทยเลยนิดเดียวเอง
อะไรอ่ะ
ผักก้านนี่แหละ ผักพายเนี่ย
เหรอ
แต่ว่าเมืองไทยมันจะขมๆ อ่ะ
ประเทศไทยไม่เคยกินอ่ะ ผักพายอ่ะ
กินน้ำพริกถั่วดินก็น่าแซ่บเลย
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ประเทศไทยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะนะ ผักพายอ่ะ
มี ฝนก็จะตกแล้วครับ
โอ้ ฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่ง ดูดิครับ บ่าวบางเขาเอา
ผักก้าน
ผักก้านหรือว่าผักพาย นี่ครับ เอาดีๆ นะ อย่าเหยียบเข้านาเขานะ เต้า
ไอ้สไลด์อะ
สไลด์ สไลด์
เยอะ ผักพายน้อยเต็มไปหมดเลยใช่ไหม นี่แหละ ไอ้ปังวางหนาวเนี่ย
เออ เนี่ย เขาฮ้องอะหยังเนี่ย บอน
บอน ใบบอน
ใบบอน คนไทยเขาเรียกใบบอนนะ
ไม่มีการหรอก เอาไหม
ครับ ม่อนเขาเก็บ
เยอะมาก
ดูดิครับ โอ้โห
ถ้าเป็นผักพายหลายๆ หน่อย
เยอะมากเลย
ดูดิครับ ผักพาย โอ้โห เยอะมากเลยครับ ดูดิครับ
ผักพายน้อย แต่ว่าผักบ้านเราเขาเรียกผักก้านจ้อนะ มันเหมือนช้อนอ่ะ
ใช่ครับ เหมือนช้อน
ว่าเดี๋ยวเป็นช้อนเนาะ
ถ้าเป็นช้อนเนี่ยเขาเรียกว่าจ้อครับ ที่บ้านเราอะ <laughs> เขาเรียกว่าผักก้านซ้อ
ถ้าเป็นตะเกียบก็เรียกว่าไม้โถ
เนี่ย เนาะ โอเค นั่นแหละ ตะเกียบเขาเรียกว่าไม้โถ
โอ้โหย ผมย่ำบ่เหอะ
โอเค โอเค
เออ จะย่ำหมักโทรศัพท์อะ ย่ำถือได้ไม่เป็นไรหรอก เราอีกนิดนึงก็กลับแล้ว ฝนตกครับ
ฝนมันกำลังตกนิดหน่อยครับ เนี่ย เยอะมากครับ นี่ครับ คุณมนต์เขาเก็บ
เอาไปกินกับแจ่วก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างที่บ้านเอา
ขอดูรากมันหน่อยดิ
มีหลายปางไหม
รากมันน่ะ
รากในดาวนั่นแหละ ไม่นิยมกิน เออ ในรากแค่นั้น
นี่ครับ
นั่งในปางนั่นแหละ
ถ่ายรูปหน่อย
ก็
ถ่ายรูปหน่อย โอเค ใกล้ๆ กันดิ
<laughs> ขอย้ำโทรศัพท์กูปะวะ ถ่ายไม่ใช่
โอเค
ถ่ายรูปหน่อย
ดูดิครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ถ่ายรูป
โอเค ดูดิ มีดอกมันนะครับ มีดอกมันนะ สีขาวๆ ดอกผักก้านครับ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย มาอะไรก็ ไปดูดิ เขาก็จะมีใบเตยทะเลเลยค่ะ บรรยากาศในทุ่งนานะครับ วันนี้บุเหลียวไม่มีอะไรกินนะ มนก็อยากจะไปทำน้ำพริกอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำพริกไข่ไก่เนี่ยจะเป็นยังไง มนก็ไม่เคยกิน อันนี้น้ำพุออกมาจากภูเขาค่ะ แล้วก็จะมีสาหร่ายน้ำจืดเต็มไปหมดเลยครับ มันพุออกมาจากตรงนี้แล้วนะ สาหร่ายน้ำจืดเนี่ยเอามาเอากินได้นะครับ ก็เหมือนเทานั่นแหละ ที่ทางเหนือเขาเรียกเทา ที่บ้านเราเขาเรียกเตานะครับ หมนมาเลยมา หมน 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 มานี่ ปอโยมาเลย ได้วะ พวกใครเอาปางอะไรกันไหนๆ มากันไผกันไหนไหน นั่นแหละ ป้ออ้าย มา แล้วว่า 10 မိၼိတ်ႉ။ ပိူၼ်ႈၶဝ်သုၵ်ႉသၢၵ်ႈမႃးၵိၼ်ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ။ ပိူၼ်ႈၶဝ်သုၵ်ႉသၢၵ်ႈမႃးၵိၼ်ၼၼ်ႉႁဝ်းၵေႃႈလႆႈၵၼ်ၼႃႇ။ တႄႇၵေႃႈႁႂ်ႈသူၺ်ႇႁဵတ်းၼမ်ႉၽိတ်ႉဝႆႉမိူဝ်ႈၼႆႉ။ မူတ်း။
ႁၵ်းၼႆႉ ၸႃႉဝႃႈ ႁူဝ်ၼႆႉလၢႆလၢႆၼႆႉ မၼ်းၼႆႉႁၵ်း ၼႆႉ ႁူဝ်ႁၵ်းၼႆႉလၢႆလၢႆ။
မႃးသႂ်ႇႁိုဝ် ၸၢင်ႈသႂ်ႇလႄႈ ႁိုဝ် မႃးၵေႃႈပႃးၵၼ်ၼႃႇၵေႃႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ယဵတ်းယဵတ်းသႂ်ႇလူင်းၵၼ်ၼႃႇ။ ဢလူဝ်း လူတူၺ်း ႁၵ်းမႃးၵေႃႈ ဢဝ်ရုပ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢဝ်မႃးယၢင်ႇၼႃႇ ဢဝ်ပႃးမႃးၽွင်ႈ ဢဝ်ပႃးမႃးၽွင်ႈ ၵႂႃႇထၢႆႇရုပ်ႈၶိုၼ်း သွင်ႇႁႂ်ႈႁၼ် ဢဝ်မႃး ၼၼ်ႉလႄႈ ၼႃႇ ဢဝ်ႁၵ်းမႃးၼႆႉ โอเค โอเค พี่น้อง ที่นี่มนก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าฝนมันมา บรรยากาศมันฝนมันตกนะครับ ถ่ายทำไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณมากๆ ครับที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็น้องบ่าววันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ่าวปังแล้ว สวัสดีครับ โอเค ไปครับ let's go กลับบ้านครับ ค่ำดีนี่ ฝนตกก็ทางลื่นด้วย อันนี้ก็เป็นนาของพี่ชายเขานะครับ เพราะว่ามนไม่มีนานะ
ไอ้บอล ไอ้บอล
มีนาแต่ว่าให้เขาทำ เพราะว่ามนทำไม่เป็น ทำเป็น ลำเป็น แต่ว่ามันทำแบบนั้นไม่เป็นไง
มันยากครับ มันไม่ใช่ทำนา
เพราะว่ามนก็เป็นผู้ชายนะ แต่ไม่ใช่ผู้ชายแท้ <laughs> เดี๋ยวก็จะลองทำดูอยู่ รอให้ลูกชายกลับมาก่อนครับ
ถ่ายรูปหน่อยดิ ไปทุ่งนา
นี่หมานโตเห็นไหม แก้ได้ไหม เมื่อกี้มาถ่ายรูปก่อนไหน
เอาป่ะ ถ่ายรูปป่ะ